เออสดสดละ
อันนี้ก็ยัง อยากแบบว่า
เออ
คือจังหิวนอนแน่เพื่อแน่ อ่ะอ่ะนอนลงนอนลงคุณคุณครู่มากคุณบอล
เออเออเอาเอา ลิซ่าน้อยลิซ่าน้อยนะครับ
ครู่มาก เอา ไปกับพี่
อืมตะหักเนอะ โซ่คุณเบ่งออกมาสิ คุณเบ่งออกมาตัวหนึ่ง
คนน่ะไม่ใช่ช้าง
เอา เบ่งออกมาเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนแม่เขามาหายแล้วครับ
บอครับบอ
ไปด้วย
ไม่ใจเลย
เฮ้ย
เอา เอาลง เอา
เฮ้ย
เอาลง
เฮ้ยเบิร์ ตอนตอนแรกเห็นสภาพควานนี่รู้เลยว่านอนกับช้างนะ อืม
นี่ไง นี่ไง เขานี่
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูโซ่เอาไปเอาไปบ้านด้วยไปไหมลูกไปไหมไปหาพี่บัวไหมลูก
โอ้ยอู้เจ็บจุกกันเนี่ย อืม
นอนนอน
อ่านอนนอนนอน
โอ้เขาอยากให้ช้างนอน
เออ
อืม โอ้อันนี้สะ
นี่เขามีคุณครูเขามีคุณครู
อันนี้สาวกลิซ่านะครับเลยเต้นเต้นเต้นได้ทุกเพลง
อยากได้ซีรีหรือเปล่า เซลาและซิเลพิลาและซิเลมี
โอ้ตกใจ
เอาลูกเอา
อยากได้ซีรีหรือเปล่าลูก
ก็ตอนนี้นะครับลิซ่าเขากับ ใบเฟิร์นเขามี
ซึมแล้วซึมลงแล้ว
โครงการทำบ้านใหม่นะครับ
ซึมซึม
แม่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นขายผลไม้ทำทำโรงช้างบ่ ทุกทุกเย็น
นี่ไปหาคุณครูไปหาคุณครูลูก
ทุกวัน
เราไม่เคยได้กินกัน
ทุกวัน
เดี๋ยวคุณครูต้องมานั่งตรงนี้เขาชอบเขาชอบนั่งนั่งกับที่นอน
ครับเปิดไปดูในช่องได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปเล่นด้วย
เฮ้ยดูละเฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย เฮ้ย เอาละฮะ
นี่นี่
แต่แม่เขาแม่เขาดีอย่างอย่างนี้เขาไม่ค่อยสนใจคนมาเล่นด้วย
พี่ติน อืมแม่เขา ไม่ค่อยสนใจโอ้แต่ว่า จิมมี่นี่ยังไม่หายบวมนะครับ
ครับ
กินนมแล้วกิน
แต่
อ๋อลดเหรอ อ๋อแบบแบบย่างเลยเนาะ
ครับมือมือมือฝนตกกับมือ ผู้สิงมาน่ะรู้
อ๋อ
ครับ
อาชีพ
อ่า นี่ มาลิ มาลิสามาโนบาน
เออข้อไหม ตกได้ตกดีนะ เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยดุดเข้าไปเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าดุดเข้าไปเอ้า เอ้า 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 โอ้โห
ยังไม่เคยได้กิน อันนี้แล้วละลิ
โอ้ยอยากผูกแล้วเหรอ ปล่อยปล่อยแม่ปล่อยแม่
เอาเอาเอางวงตัวเองใส่โซ่แล้วคุณ
อืม น่ารักอันนี้เดี๋ยวรออีกประมาณสักสองสามเดือนนะครับก็จะ เต็ม แม่เขานมลายป่ะครับ
หลายอยู่
อ๋อแม่เขานมเยอะด้วยนะ ก็จะเลี้ยงลูกได้ อุปุดี ช้างลูกแรกนะครับผสมตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับประมาณนี้
สิบสอง
ครับผม
นี่ นี่
ผสมครั้งแรกติดเลยบ่เรื่องไหน
นี่มาแล้ว
หูหลายตัวอยู่
อ๋อผสมมาเรื่อยๆ
ครับแม่นประมาณแต่เขา เขาเขาเขาติดสัตว์ทุกๆสามเดือนนะประมาณ
อ๋อ
สามตัวนี่แหละที่เขา ที่เขาผสมมัน
อืม สุดท้ายก็กลับมาเจอ ดอลลาร์
ครับ
เรียบร้อย ตัวนี้แต่ก่อนอยู่ไสครับ
ตะกี้ก็อยู่บ้านนี่แหละครับแล้วที่นี่ก็
อ๋อ
ก็ไปอยู่พัทยาเกือบสองปี
ไปทั่ววะ
ครับไปทั่ว
ไปทั่ว
ที่ก็กลับมาก็ มาติดสัตว์ก็
อยู่บ้านอำเภอเด้ก่อนถึงลงรถอ่ะ
ผสมเลย
ผ่านอำเภอ
อืมบ้านอำเภอ
สวนสวนพี่
สวนหยัง
ประเพณีไทย
นี่ ไอ้ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟฟินิกซ์นะ
ตรงไหนเนาะ
คุณคุณบ่ อืมซอยซอยตลาดจีนสร้างแนวนะ
อ๋อ โอ้หลายสวนผล <laughs> หลายสวนอ๋อกลับมาตกงานกับสองพันติดพอดี
แม่นครับว่า
อ๋อ
สวนเลิกจ้างปั๊บตัดสินใจกลับบ้านเลย
อืม
กลับบ้านก็
อ๋อแม่นแม่นแม่นช่วงที่เมียเจ้าท้องสมัยที่เจ้าไปหาผมนั่นบ่
ครับครับครับแมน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 
ที่เจ้ากลับมาน่ะบ่ที่ว่าเปิดช่องยังไงนะ
ครับ
เออใช่ใช่
ทองคนหน่อย
ตอนนี้ปีสองเดือนแล้ว
ครับ
นานไหมล่ะอุ้มท้องอยู่เก้าเดือน
อ๋อ <laughs> เออ ของลูกช้างตัวแรกของ ของควานอ้วนนะครับ ออกมาก็เป็น ที่รักของแม่แม่ เอฟ ซี วันนั้นเห็นเขาพยายามดัดหางกันนะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้เขาได้ดัดกันหรือเปล่า เห็นจะออกมาพากันบิดเล่นบิดอะไรกัน นี่นะก็จะทำตรงนู้นนะครับบ้านลิซ่า บ้านใบเฟิร์นติดกัน
ครับ
ถมถมดินแล้วครับหรือว่าฐานรถดินอยู่
ถ้ารถดินถมของใบเฟิร์นแล้ว
อ๋อ
ต่อกันเลยครับ
ถมของใบเฟิร์นเสร็จก็จะถมของ ลิซ่าต่อนะครับ
ถอยลูกถอย
เขาก็ไปดูแบบโรงช้างมาแล้วอยากได้แบบของกระมัง
ครับผม
กระมัง
แต่ อย่างว่าเลยช่วงนี้เนาะอุปกรณ์แพงทุกอย่าง
โอ้เหล็กขึ้นสองเท่านะครับ
นะ
ของกระมังน่าจะขึ้นเท่าเดียว
มาลูกมา
ถ้าถ้าทำตอนนี้นะขึ้นสองเท่า
กระมังบอกว่าท เขาไม่เคยได้กลิ่นอ่ะ
อืม
ไปลูก
ไม่มีดันตูดด้วย
กลัวกลัว
เฮ้ยอย่ามาดันตูดฉันนะเดี๋ยวเราซูมไปก่อน อืม อืม
ไปไปฝากแม่แม่หน่อยลูกไป ฝากแม่แม่กับคุณครูหน่อยเร็ว
อืมน่ารัก
แม่แม่จ๋า
ไปหาพ่อเสือหนุนไปหาพ่อเสือหนุน
น่าชัง
อ่าไปหาพ่อเสือเร็วไปหาพ่อ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เร็ว
เสือเร็ว
หาพ่อเสือนะลูก
อ่า
เออหาไม่ชอบ
นี่ นี่รักรักแล้วรักแล้ว
โอ้ยนอนนอนนอน
รักแล้วอ่านอนด้วยนอนด้วยอ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า อย่าทำแรงนะลูกอย่าทำแรงคุณครูเจ็บอย่าทำแรงนะ
เฮ้ย เฮ้ย ดู
ยอม
เหยียบ ตอนนี้กำลังน่ารักนะครับ
ทำแรงนะลูกอย่าทำแรงอ่ะค่อยๆอ้อนค่อยๆอ้อน
ให้โตกว่านี้นะครับหนักหนัก
ค่อยๆอ้อนอย่าทำแรงคุณครูเจ็บอ่า
อื มเอาเอาไปผิดทางผิดทาง
อะไร
เอ้ย
อ๋อนอนอย่างนั้นน่ะ นอนอย่างนั้นไม่ใช่ตักแล้ว
พี่โบด้วย อืม อืม
เอเอไป
ให้ชื่อลิซ่าบอตาโปโป
เอไป ร้องเพลงไป
ตาโปโปจมูกโตโตเหมือน
มาลูก
ร้องเพลงบันนี่ไป
พ่อ งวงสั้นๆเรียบร้อยพี่น้อง รับ
เอเอลูกเอเอ เอเอ
อืม
เพลงพี่ลิซ่ามันเร็วเกินนะ
ทำไม
แอนขนก็เหมือนอันนี้อยู่นะ
เฮ้ยรับจริง เดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุด
พยาธิ โอ้ ตุบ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 
โอ้
ไปลูกไป
ถ้าลำพูนออกมานี่คุณจะห่างจาก
เต็ง
คอกไหมครับ
ไม่ มันจะให้น้องรักเขา
ลำพูนกะเขาง่ายอยู่มันบ่
โอ้ขนาดว่าเมียงนะครับ คือสี่แหละ
ก็
โอ้โหจักยังดอก ให้บุญกับเขาง่ายครับ
อ๋อ
แต่อาจจะ
ครับ
หายแต่น้ำสั่งเรื่องกันซื้อ
โอ้ ดีดีอ่ะ อันนี้ก็ขึ้นยากนะอยู่ตอนแรก
เต็งเป่าตูดลูกแล้ว
เอาตัวลูกอ่ะเอาดึงหางลูกแล้ว
เอาลูกเอา
เอเอ
บอกแม่อย่าดึง
เอเอ
อืม
ใครลูกคุณครูมาตัวคุณครู เออ
อืม
อะไร
เอเอ
ยืนหลับไปไปยืนหลับเร็วแม่พักผ่อน เดี๋ยวต้องคืน ต้อง ต้องคืนผมเห็นเนาะเห็นเห็นนอน
สะดุ้งโอ้โอ้
เออ
นอนแล้วลูกเขามานอนทับง่วงนะ
เออ
น่ารัก
ไอ้ แม่ควานก็ถ่ายรูปไปอีก
<laughs> เออ
นี่มักมักกอมครับมักกอม ลูกดากลูกหัวนี่โอ้ย เอาลูกเอา เป็นถอยลูกถอยถอย ขวดนมไงวะ
ผมก็ว่าใหญ่อยู่นะ
ไปพิสูจน์สิ
เอา
ไม่มันใหญ่จริงๆ
เอาลงมา
ใหญ่อยู่ครับใหญ่อู้
ท้ายข้างหน้าเลยก็เลยเอา
ใหญ่อู้ผมอ่ะ
มีการโจกอีก
ไปกินสร้างว่ะ กินสร้างว่ะ เออ ตัวนี้ซื้อมาได้ใส่ครับ
ตัวนี้
ภาคใดนี่
น่าจะเป็น เชียงใหม่ครับ
อ๋อ เชียงใหม่ น่าจะเป็น เชียงใหม่โอ้ยใหญ่ พิสูจน์เขาก็พิสูจน์อยู่
บ่เห็นคู่คู่เพิ่นว่า น้ำเลือดมันสิไหลออกมาแม่นคือเพิ่นว่า ไหลออกมาแล้วมันสิเริ่มยุบยุบก็คือแม่ทักดีไหม
เออ แต่ว่าใส่นี่ได้ครับยานมันมีหนอน
แซ่บ
ไอ้
ใส่
ธงไหม
คอปเปอร์อะไรนะ
คอปเปอร์หรือว่าไอ้เนกาซันอย่างไรครับ
เออกระซัน้
โอ
เจ้าหูจักอยู่ว่า
รู้จักอยู่แน่กะซั่นแต่ว่า
เออ บ่
มันไม่น่าจะ
อ๋อ โอเคครับลิซ่านอนแล้ว เดี๋ยวมาเล่นทีหลังใหม่ แมงวัน สวัสดีครับ